งั้นก็แปลว่าถ้าวันนี้เราจะสื่อว่าสมมุตินะจันนะเนื่องจากตอนนี้มันปลดล็อกแล้วมันก็มีโอกาสเป็นไปได้ที่เราจะมีเกษตรกรเก่งๆในบ้านเราแล้วก็เป็นต้นทางให้กับเพื่อนๆในต่างประเทศอย่างเช่นจีนอินโดนีเซียเขาก็เป็นคนส่งออกเฮมมานานมากแล้วอย่างนี้เป็นต้นนะคะก็แปลว่าสำหรับกลุ่มเกษตรกรที่มาร่วมในวันนี้หรือมาฟังผู้ปลูกหรือผู้ที่อยู่ใน Facebook วันนี้ที่ฟังเราอยู่เนี่ยถ้าเขาเป็นกลุ่มต้นน้ำแล้วเขามีเป้าประสงค์ไกลๆที่เขาอยากจะไปที่อื่นที่ไม่ได้อยู่แค่ที่นี่เนี่ยแล้วเขาสนใจเรื่องนี้เนี่ยเขาก็สามารถศึกษาต่อได้ไปไปหาอาจารย์ได้ไหมคะ
ได้ครับแต่ว่าผมต้องบอกว่าถ้าคุณจะปลูกเป็นคือมันมันปลูกแล้วมันมันเราต้องรู้ว่าต้องปลูกอะไรนะครับถ้าคุณจะปลูกเป็นใยกัญชง คุณเก็บเกี่ยวช่วงเริ่มตั้งแต่สายพันธุ์แล้วคุณแล้วก็การเก็บการปลูกก็จะปลูกแค่
ก็คืออาจารย์จะสื่อว่าต้องรู้ว่าเป้าคือเอาจะเอาไปทำอะไร
ปลูกแบบอ่าคือ ถูกครับเพราะฉะนั้นวิธีเทคนิคการปลูกที่คุณจะปลูกเป็นเส้นใยปลูกเอาช่อดอกตัวเมียปลูกเอา
อ่า อ่า
เม็ด
อืม
นะครับ
ก็ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันเลย spacing ของการปลูกเทคโนโลยีของการปลูกการใส่ปุ๋ย
อ่ะ อันนี้สำคัญสำคัญมากค่ะ
การ คนละเรื่องเดียวกัน
อ่าโอเค
นะครับคนละเรื่องเดียวกันอย่าคิดว่าปลูกอย่างเดียวแล้วทำได้หมดไม่ได้ครับ
โอเค โอ้ความรู้เราวันนี้เข้มข้นนะคะงั้นจากจากต้นน้ำวันนี้แล้วเมื่อกี้เราพูดถึงต้นน้ำเราพูด regulator พูดต้นน้ำไปแล้วจะขออนุญาตขยับไปที่กลางน้ำขอเรียนเชิญอาจารย์ชนทิชาลักไข่นะคะผู้อำนวยการกลุ่มวิจัยการกักกันพืชอยากจะให้อาจารย์ให้ความเห็นสักหน่อยกับเรื่องของกัญชากัญชงกับ การที่ประเทศไทยเริ่มปลดล็อกและเราจะเดินก้าวไปสู่ธุรกิจจริงๆจะออกไปสู่สากลจริงๆเรียนเชิญค่ะอาจารย์ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีผู้เข้าร่วมทุกท่านในเสวนาในวันนี้นะคะในส่วนของพระราชบัญญัติกักพืชเนี่ย ชื่อชื่อพระราชบัญญัติก็บอกแล้วดูแลในเรื่องของพืชพืชตามพระราชบัญญัติกักพืชหมายความว่าต้นตาตอหน่อกิ่งใบผลเมล็ดทุกส่วนของพืช เนี่ยคือนิยามพืชตามพระราชบัญญัติกักพืชไม่ว่ามีชีวิตอยู่หรือตายแล้วนั่นคือนิยามของพระราชบัญญัติกักพืชฉะนั้นวันนี้เราจะนำกัญชงกัญชาสู่มาตรฐานสากลและในส่วนนี้พรบกักพืชก็จะดูแลทั้งการนำเข้าและส่งออกนะคะ วันในในส่วนของการนำเข้าแล้วก็ส่งออกของพืชหรือผลิตผลของพืชเช่นพืชก็คือต้นกัญชากัญชงแต่ถ้าผลิตผลของพืชอาจจะเป็นเมล็ด ใบช่อดอกอันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นการนำเข้าหรือส่งออกเนี่ยก็เดี๋ยวขอสรุปสั้นๆในส่วนของการส่งออกก่อนนะคะว่าการส่งออกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพืชหรือผลิตผลพืชเนี่ยตามมาตรฐานทางด้านกักกันพืชเนี่ยก็จะมีมาตรฐานงั้นในการส่งออกเนี่ยจะขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของประเทศผู้ซื้อเป็นหลักเช่นประเทศที่เขายังเป็นกลุ่มของกำหนดไว้เป็นยาเสพติดเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะส่งออกทางกรมวิชาการเกษตรก็ต้องต้องดูว่าส่วนที่ส่งออกเนี่ย ตรงตามเงื่อนไขของประเทศผู้นำเข้าหรือไม่นะคะอันที่หนึ่งนะคะเพราะว่าส่วนในส่วนของเงื่อนไขอื่นๆเนี่ยแล้วก็ผู้ประสงค์ที่จะส่งออกในส่วนของพืชและผลิตผลพืชไม่ว่าจะเป็นกัญชากัญชง ก็จะต้องได้รับเหมือนกับว่าเราต้องมีหนังสือหรืออะไรก็ตามที่เป็นแสดงให้เห็นถึงเงื่อนไขของประเทศผู้ซื้อนะคะเราจะได้ส่งออกไปเราไม่โดนไปทำลายหรือไปเผาทำลายนะคะก็ในส่วนนั้นเป็นเรื่องของการส่งออกทีนี้ในวันนี้ในส่วนที่รายละเอียดเนี่ยก็จะขอเล่าถึงเรื่องของการนำเข้าเพราะวันนี้เราปลดล็อกแล้วใช่ไหมคะ
ขออนุญาตฝ่ายเทคนิคช่วยอาจารย์นิดนึงค่ะอาจารย์กดสไลด์ไม่ไปค่ะ
อ่ะ ค่ะค่ะ โอเค
โอเค
ในนับตั้งแต่เรามีการว่าปลดล็อกเรื่องกัญชงกัญชานะคะแต่เดิมเนี่ย กัญชงกัญชาแล้วก็กระท่อมเนี่ยเป็นสิ่งไม่ต้องห้ามแต่เดี๋ยวดูเอ๊ะแปลกๆนะคะเป็นสิ่งไม่ต้องห้ามแต่พอปลดล็อกกัญชากัญชากัญชงและกระท่อมแล้วกลายเป็นสิ่งต้องห้ามในประกาศกระทรวงเนี่ยก็ประกาศเป็นสิ่งต้องห้ามแต่ว่ามีข้อยกเว้นนะคะมีข้อยกเว้นในส่วนของ กัญชงกัญชาและกระท่อมในส่วนสามวัตถุประสงค์นะคะเพื่อเป็นอาหารสัตว์ อุตสาหกรรมนะคะก็อาหารมนุษย์ อันนี้เป็นข้อยกเว้นการนำเข้าสามารถนำเข้าได้แต่ต้องมีใบรับรองสุขอนามัยพืช
อาจารย์อาจารย์ช้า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 ก็คือว่าสรุปว่าสิ่งที่เรานำเข้าได้คือเมล็ดกัญชงใช่ไหม
อ่ะค่ะ นำเข้าได้ทุกส่วนนะคะ
โอเค
นำเข้าได้ทุกส่วนนะคะ
โอเค แต่
แต่ว่าจะต้องมีใบรับรองสุขอนามัยพืช และวัตถุประสงค์
ผู้นำเข้าใช่ไหม
ค่ะผู้นำเข้า
โอเค
จะต้องขอเอกสารจากประเทศต้นทาง
โอเค
สมมุติว่าอันนี้
Certify
อ่ะค่ะ
คล้ายๆ Certify ใช่ไหมคะ
ค่ะเดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดกันนะคะก็จะมีประกาศที่เกี่ยวข้องนะคะสามารถสืบค้นได้นะคะเรียกว่าประกาศกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ในเรื่องของการเปลี่ยนสถานะจากสิ่งไม่ต้องห้ามเป็นสิ่งต้องห้ามอันที่สองเป็นประกาศกรมวิชาการเกษตรในส่วนที่เป็นเรื่องของเงื่อนไขการนำเข้าเมล็ดกัญชากัญชง ฉบับที่สามเป็นประกาศกรมวิชาการเกษตรเกี่ยวกับเรื่องการนำเข้า กระท่อมนะคะก็ก็เลยถือโอกาส นั่นให้ทราบอันเดียวกัน
อาจารย์ขาพระราชบัญญัติตัวนี้เนี่ยประกาศในราชกิจจาตั้งแต่เมื่อไหร่
ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเรียบร้อยแล้วค่ะในวันที่ เก้ามีผลบังคับใช้เก้าและสิบมิถุนาที่ผ่านมา
ก็คือพร้อมๆกันใช่ไหมพร้อมๆกันโอเค
พร้อมๆกันค่ะ เพราะฉะนั้นผู้ใดที่ประสงค์จะนำเข้าวันนี้นะคะในส่วนของตัวพืชที่ท่านได้กล่าวไว้ในตอนต้นแล้วนะคะว่าสามารถนำเข้าได้ในส่วนของเมล็ด ทำไมทำไมเราถึงต้องให้ความสำคัญกับเมล็ดเพราะเมล็ดเนี่ยผู้นำเข้านำเข้ามาเพื่อการปลูก พืชทุกชนิดตามพระราชบัญญัติกักพืชเนี่ยหัวใจสำคัญคือเรื่องศัตรูพืช นะคะก็จะฟังดูว่าแปลกๆวันนี้มีแต่พูดถึงเรื่องอาหารมนุษย์อะไรเนี่ย
คือคือหมายความว่าเมล็ดทุกชนิดนั่นแหละที่เรานำเข้ามาเพื่อปลูกเนี่ยมันจะต้องไม่นำมาซึ่ง
ค่ะ ศัตรูพืช
ศัตรูพืชที่
ค่ะ
จาก
เชื้อโรคแมลงศัตรูพืช
จากข้างนอกเข้ามาใช่ไหมคะโอเค
ใช่ค่ะ ก็เพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์เนี่ยในการนำเข้าเมล็ดเนี่ย ไม่ว่าจะเมล็ดพืชใดๆเนี่ยเราห่วงเรื่องการเพาะปลูกเพราะว่าศัตรูพืชที่ติดกับเมล็ดเนี่ยสิ่งที่เราห่วงเนี่ยถ้าเป็นเมล็ดเนี่ยเราก็จะห่วงในเรื่องของเชื้อโรคพืชที่เป็นเชื้อแบคทีเรียไวรัสหรือ ไส้เดือนฝอยหรือวัชพืชนั้นถ้าเกิดเข้าไปในแปลงแล้วในแปลงเราไม่มีชนิดศัตรูพืชนั้นๆแต่พอเราติดมาแล้วเราไม่ได้ดูแล อาจจะแพร่ระบาดในแปลงกัญชาเราทั่วประเทศ เคยมีกรณีหลายกรณีนะคะในต่างประเทศอย่างเช่นโรคของมันฝรั่งอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะแพร่ระบาดไปในแปลงก็ทำให้เสียหายงั้นในสิ่งที่เรา ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ที่บอกว่าพอไปกำหนดสิ่งต้องห้ามเนี่ยทำให้ก็จะต้องรัดกุมนะคะแล้วก็จริงๆวัตถุประสงค์ก็ดูแลเกษตรกรของเราที่จะปลูกในประเทศนะคะก็ถึงจะได้มีข้อกำหนดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในในส่วนของข้อยกเว้นเนี่ยนะคะเราจะยกเว้นเนี่ยอาหารสำเร็จรูปนะคะ แล้วก็อย่างที่เรียนให้ทราบนะคะที่ใช้เป็นวัตถุดิบในการผลิตอาหารสัตว์ อาหารมนุษย์ และก็อุตสาหกรรมแต่ต้องมีใบรับรองสุขอนามัยพืชทั้งนี้เนี่ยนะคะก็จะต้อง อาจจะดูเรื่องกฎหมายอื่นประกอบกันด้วยนะคะ อันดับแรกเนี่ยนะคะการการนำเข้าเนี่ยจะต้องมีใบอนุญาตนำเข้าแล้วก็ จะต้องไม่เป็นเมล็ดที่เป็นพืชตัดต่อสารพันธุกรรม หรือเมล็ดที่เป็น จี เอ็ม โอ นะคะ แล้วก็ต้องบรรจุอยู่ในภาชนะที่สะอาดนะคะไม่มีการปนเปื้อนของเศษซากพืชหรือส่วนใดๆอื่นๆของพืชหรือส่วนของสัตว์นะคะ เพื่อเพื่อป้องกันก็คือต้องสะอาดบรรจุอยู่ในภาชนะที่สะอาดนะคะ อันนี้เป็น ข้อกำหนดพิเศษเลยนะคะสำหรับ กัญกัญชาแล้วก็กัญชงแล้วก็รวมทั้งกระท่อมนะคะ คือในใบรับรองสุขอนามัยพืชเนี่ยจะต้องมีการรับรองมีการตรวจมาจากต้นทางนะคะว่าไม่มีเชื้อแบคทีเรียซูโดโมแนสเซเลงเกพาโทวาคานาบินาเนี่ยอย่างนี้เป็นต้นนะคะหรือเชื้อแบคทีเรียอีกตัวหนึ่งแซนโทโมแนสแล้วก็มีไส้เดือนฝอยนะคะแล้วก็มีไวรัสนะคะ Arabis mosaic virus Alfalfa mosaic virus นะคะแล้วก็มีเรื่องของเอาวัชพืชนะคะ Orobanche แล้วก็ Striga Striga เนี่ยก็เป็นศัตรูพืชที่เป็นวัชพืชร้ายแรง ถ้ามองด้วยตาเปล่าอาจจะคิดว่าเป็นเศษผงสีน้ำตาลชิ้นเล็กๆแต่หากถ้าเราไปดูใต้กล้องเราจะพบว่า เป็นบ้านเราจะเรียกว่าหญ้าแม่มด อันนี้ถ้าติดมาแล้วจะก่อให้เกิดความเสียหายอย่างรุนแรงในพืชเศรษฐกิจ ยกตัวอย่างข้าวโพด หรือธัญพืชที่เราส่งออกไปต่างประเทศนะคะ ในส่วนนี้ถ้ามีสไตก้าหรือหญ้าแม่มดติดมาเนี่ย ก็ประเทศผู้นำเข้าที่เราส่งออกไปเขาก็จะให้ให้เราต้องไปตรวจในแปลงอย่างเช่นข้าวอย่างเงี้ยจะตรวจไม่ไหวนะคะก็เพราะฉะนั้นเราต้องห่วงว่าอย่าให้มีติดมาเพราะบ้านเราไม่มีมาก่อนอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็ จะต้องไม่มีปราศจากข้อข้อที่หนึ่งเนี่ยเวลาที่รับรองมาเนี่ยก็จะต้องรับรองมาว่าสมมุติว่าเรานำเข้าจาก นิวซีแลนด์เนเธอร์แลนด์หรืออเมริกาประเทศต้นทางต้องรับรองมาว่าศัตรูพืชกักกันชนิดที่เรากล่าวมาเนี่ยจะต้องไม่มีข้อที่หนึ่งนะคะข้อที่สองหากว่าบ้านเขามีส่งได้ไหมส่งได้แต่เขาต้องเอาไปตรวจในห้องแลบ เมล็ดกัญชาต้องผ่านการตรวจในห้องแลบว่าไม่มีศัตรูพืชที่เรากำหนดนะคะว่าเป็นศัตรูพืชที่สำคัญด้านกักกันพืชตามในประกาศก็จะระบุไว้นะคะ แล้วก็นอกจากนี้อย่างที่ได้กล่าวมาเนี่ยมีเชื้อแบคทีเรียมีไส้เดือนฝอยมีเชื้อรา มีเชื้อไวรัสแต่ในในส่วนของแบคทีเรียกับไวรัสเนี่ยโดยทั่วไปไม่มีสารเคมีในการที่จะกำจัดเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะต้องกำหนดให้ตรวจในห้องปฏิบัติการมาว่าไม่มีแต่ในกรณีของเชื้อราเนี่ยเราสามารถที่จะกำจัดได้ด้วยวิธีการคลุกเมล็ด ฉะนั้นในข้อกำหนดถัดมาเนี่ยเราก็จะกำหนดในเรื่องของการจะต้องมีการคลุกเมล็ดกำจัดเชื้อรามาก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเมล็ดทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเมล็ดที่นำเข้าเนี่ยก็จะต้องสะอาดแล้วก็ปราศจากโรคนะคะเชื้อโรคพืช อันนี้ค่ะยกตัวอย่างยกตัวอย่างว่าในใบรับรองสุขอนามัยพืชเนี่ยก็จะต้องมีข้อความรับรองดังในในช่องเนี่ยในใบรับรองสุขอนามัยพืชเนี่ยก็จะมีช่องหนึ่งที่เรียกว่าข้อความรับรองพิเศษ นะคะหรือ additional declaration ขณะนี้มีคนประสงค์จะขอนำเข้าเมล็ดกัญชาจากเนเธอร์แลนด์อยู่นะคะอยู่ระหว่างที่ทางเนเธอร์แลนด์เนี่ยจะต้องตรวจสอบในห้องปฏิบัติการอยู่ยังไม่ได้อนุญาตให้นำเข้านะคะมีคนประสงค์ขอละทางทางเนเธอร์แลนด์ก็จะต้องอยู่ระหว่างการตรวจในเรื่องของเชื้อโรคศัตรูพืชที่สำคัญทางด้านกักกันพืช อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนังสือนะคะว่าตอนนี้เราประเทศเราไม่อนุญาตให้นำเข้าพืช ที่เป็นพืชที่ได้รับพืชที่เราเรียกกันว่าพืช จี เอ็ม นะคะเรายังไม่อนุญาตให้นำเข้ายกเว้นอนุญาตให้นำเข้าได้เพื่อทดลองวิจัย และทดลองระดับห้องปฏิบัติการเท่านั้นไม่อนุญาตปลูกในแปลงนะคะก็จะมีข้อดีหลายอย่างอย่างเช่นเราส่งพืชอื่นไปยุโรปทุกวันนี้เราส่งข้าวโพด ไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดกระป๋องข้าวโพดเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดเนี่ยหลายประเทศเนี่ยเขาไม่รับพืช จี เอ็ม เพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านเรายังปลอด จี เอ็ม ในส่วนกัญชงกัญชา
โอ้นี่ความรู้ใหม่ ดีใจจัง <laughs> ดีใจจัง
ยกเว้นกัญชงกัญชาเราก็เราก็ไม่ไม่ไม่ถึงไม่อนุญาตให้มาเพราะเรากลัวเรื่องของการปนเปื้อนนะคะแต่ถ้าเกิดเรามีเราจะต้องมีการตรวจรับรองแล้วก็ ขั้นตอนในต้นทุนในการที่จะส่งออกเนี่ยก็จะเพิ่มเพิ่มมากขึ้นนะคะ